สวัสดีครับบ่าวเอกที่วัดครับผมมื่อนี้มา เบิ่งสวนยางครับผม หลังจากไถพรวนดินนะครับ เอามันสำปะหลังออกครับทำการปลูกใหม่ครับผม ทำการปลูกในร่องยางครับ ซึ่งเป็น สวนของบ่าวเอกอธิวัฒน์เองครับผม อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ครับ ทำการปลูกย่างเข้าสู่ปีที่สองแล้วครับ กับสายพันธุ์ใหม่ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ครับ ของแท้ รับรองสายพันธุ์โดย การยางแห่งประเทศไทยครับ ปีนี้ เป็นปีสุดท้ายครับที่จะปลูกมันสำปะหลังครับผม ครับเก็บภาพบรรยากาศฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ